สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเนื่องในวันตำรวจนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนบนถนนทางหลวงทั่วประเทศค่ะ ซึ่งมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับปัจจุบันนะคะ ในการดูแลพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนบนถนนทางหลวงทั่วประเทศ เราได้รับการดูแลเอาใจใส่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และในการพูดคุยของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพลตำรวจตรีคงกฤช เลิศสิทธิกุล ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของบทบาทภารกิจของตำรวจทางหลวง หรือการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนของบนถนนทางหลวงทั่วประเทศกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับภารกิจหลักนะคะของบทบาทหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนั้นมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับตำรวจทางหลวงนะครับหน้าที่หลักๆของเรานะครับก็มีดังนี้นะครับประการแรกคือ การถวายความปลอดภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสมเด็จพระราชินีพระราชทายาทนะครับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับพระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนพระองค์แล้วก็พระราชอาคันตุกะและบุคคลสำคัญนะครับ หน้าที่ต่อไปคืองานอาชญากรรมนะครับในการตรวจตรา ความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับแล้วก็การกระทำผิดอาชญากรรมต่างๆบนท้องถนนนะครับในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางหลวงหลัก3หมายเลขนะครับ1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลขนะครับก็คือพื้นที่ที่ตำรวจทางหลวงเรารับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างคืองานจราจรนะครับในการอำนวยความสะดวกในการจราจรนะครับการจัดการจราจรแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายจราจรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบทางหลวงนะครับพรบจราจรและพรบขนส่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการจราจรนะครับหน้างานต่อไปก็คือบริการพี่น้องประชาชนนะครับให้เกิดความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนนะครับและความปลอดภัยในเขตทางหลวงที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับรวมทั้งงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาครับ
ก็ถือว่ามีการดูแลทั้งในส่วนของภารกิจหลักอย่างการดูแลบุคคลสำคัญ VIP นะคะหรือว่าการดูแลพี่น้องประชาชนในการใช้ถนนบนทางหลวงทั่วไป
ครับผม
และทีนี้ค่ะผู้บังคับการคะสำหรับภาพรวมปัญหาเรื่องของการจราจรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศค่ะอย่างเช่นในช่วงเวลาปกติภาพรวมเรื่องของปัญหาการจราจรนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย ถนนเราจำนวนเท่าเดิมนะครับส่วนรถยนต์เราก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับเราจะแบ่งสภาพการจราจรได้เป็น2ช่วงนะครับคือช่วงปกติกับช่วงเทศกาลนะครับ ช่วงปกติเนี่ยปัญหาการจราจรที่ของตำรวจทางหลวงที่เรารับผิดชอบอยู่แล้วก็เป็นปัญหาก็คือช่วงรอยต่อระหว่าง กรุงเทพกับทางต่างจังหวัดนะครับซึ่งเรารับผิดชอบอยู่ช่วงนั้นก็จะมีการจราจร ค่อนข้างคับคั่งนะครับเช่น เราจะมีตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ที่รับผิดชอบอยู่นะครับ กองกำกับการ8นะครับ ในช่วงวงแหวนตะวันตกวงแหวนตะวันออกนะครับ แล้วกองกำกับการ2ก็คือช่วงถนนพระราม2นะครับซึ่งเป็นรอยต่อกับกรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์เป็นพิเศษก็คือจะมีรถจำนวนมากนะครับมันจะมีช่วง7วันอันตรายนะครับช่วงแรกคือรถจำนวนมากเนี่ยจะออกจากกรุงเทพมหานครเพื่อ ออกไปตามต่างจังหวัดนะครับบ้านของพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงท้ายของเทศกาลคือจะช่วงที่รับรถ จำนวนมากก็คือเข้ากรุงเทพนะครับ มันจะเป็นกระแสรถที่ต่างกันครับทั้งขาไปและขากลับนะครับ จะมีรถจำนวนมากซึ่งเราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ ในการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน เดินทางไปและกลับอย่างปลอดภัยครับ
ค่ะก็คือมีการดูแลทั้งในช่วงเวลาปกติในช่วงเวลาเทศกาลก็จะมีการดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เส้นของกรุงเทพจนถึงการเดินทางออกต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
เห็นว่ามีในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างมีจุดบริการตำรวจทางหลวงด้วยใช่ไหมคะที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถไปพักเหมือนกับว่าเป็นจุดพักคอยพักผ่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ คือตำรวจทางหลวงเราเนี่ยจะมี จุดแข็งของเราคือเรามีหน่วยบริการ205หน่วยนะครับอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ในการดูแลพี่น้องประชาชน ในเส้นทางตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเหนือสุดใต้สุดของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
หน่วยบริการทางหลวงเราเนี่ยจะมี มิติในการบริการหลายอย่างนะครับในการดูแล พี่น้องประชาชนในการอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับแล้วก็มี ห้องพักของ หน่วยบริการทางหลวงเนี่ยเพื่อ ผู้ใช้เส้นทางเนี่ยเวลามีความเหนื่อยล้าหรือว่า
เดินทางนาน
เดินทางนานก็สามารถ ขอเข้าพักที่ห้องพักเราได้นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับ
ค่ะและทีนี้สำหรับปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาปกติหรือว่าช่วงเวลาเทศกาลต่างๆค่ะมาตรการวิธีการป้องกันหรือว่าการแก้ไขปัญหาสำหรับกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นมีวิธีการดำเนินการในส่วนนี้อย่างไรบ้างคะ
โดยปกติตำรวจทางหลวงเนี่ยเราจะประสานงานร่วมกับกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการประชุมสรุปแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อ เป็นการแก้ไขให้ตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลเนี่ยตำรวจทางหลวงเราจะจัดทำ แผนร่วมกับตำรวจท้องที่นะครับแขวงการทางนะครับแล้วก็ร่วมกับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจราจรเนี่ยกำหนดจุดนะครับปัญหาที่มีการจราจรติดขัดนะครับ เพื่อเปิดช่องทางพิเศษ ในการระบายรถทั้งขาเข้าและขาออกนะครับช่วงต้นเทศกาลก็คือเปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถออกนอกกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ปริมาณช่องทางการจราจรที่ มากกว่าปกตินะครับช่วงขาเข้าแล้วก็ เปิดช่องทางพิเศษในการ ระบายรถเข้า เพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นในช่วงเวลาปกติก็มีการดูแลเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะของตำรวจทางหลวง
ครับผมก็มีตำรวจทางหลวงเราประจำทุก ที่รับผิดชอบประจำทุกเส้นทางในที่เป็นตำรวจทางหลวงสายหลักอยู่แล้วนะครับ
ค่ะและสำหรับแน่นอนว่าการใช้รถใช้ถนนจะต้องมีผู้ที่กระทำผิดกฎจราจรนะคะในส่วนนี้ของการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะอย่างข้อกฎหมายที่ตำรวจทางหลวงเราอยากจะเน้นย้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าในส่วนของรถบรรทุกต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทางผู้บังคับการมีเรื่องของข้อบังคับการใช้กฎหมายที่ต้องเน้นย้ำอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้เป็นมาตรการของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชอยู่แล้วนะครับในเรื่องรถบรรทุกนะครับก็คือเรื่องการรถบรรทุกวิ่งแช่ขวานะครับหรือว่าโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือรถบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับเราก็มีมาตรการในการดำเนินการ อย่างจริงจังและก็เด็ดขาดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผลการดำเนินการเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนๆเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ ถือขอใช้คำว่าจริงจังนะครับแล้วก็เด็ดขาดนะครับแล้วก็ส่วนอีกเรื่องนึงคือตำรวจทางหลวงเราเนี่ยมีหน้าที่ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับในการบังคับใช้กฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะ10ข้อหาหลักของการจราจรเนี่ยนะครับที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็คืออย่างเช่นการใช้ความเร็วนะครับเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับในเส้นทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่อง การเมาแล้วขับนะครับซึ่งเมาแล้วขับเนี่ย มันก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างมากนะครับแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับตามพรบจราจรทางบกนะครับมาตรา 43 วงเล็บ 2 นะครับคือหากทำความผิดครั้งแรกนะครับจำคุกไม่เกิน1ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 นะครับแต่ถ้าทำผิดซ้ำภายใน2ปีนะครับจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 บาทครับผม แล้วก็อาจจะถูกพัก ใช้ใบอนุญาตขับขี่1ปีหรือว่า เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ไปเลยก็ได้นะครับ
อันนี้คือสำหรับกรณีในผู้ที่กระทำผิดในการเมาแล้วขับ
ครับผม
นะคะบนท้องถนน แล้วถ้าอย่างผู้ที่กระทำผิดในเรื่องของรถบรรทุกที่อย่างน้ำหนักเกินนะคะหรือว่ามีการวิ่งในเลนขวาเนี่ยเรามีบทลงโทษอย่างไรบ้างคะ
มีครับ อย่างรถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยมันก็จะเป็น ความผิดในพรบทางหลวงนะครับซึ่งมีโทษ จำคุกแล้วก็โทษปรับนะครับแล้วก็อาจจะมีมาตรการในการยึดรถที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับส่วนรถวิ่งขวาเนี่ยก็มีโทษปรับอยู่แล้วนะครับพรบขนส่งนะครับ
ก็ถือว่าจะมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดแล้วก็จริงจังนะคะในไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเองหรือว่ารถบรรทุกนะคะทีนี้เรื่องของนอกจากบทบาทภารกิจหลักของกองบังคับการตำรวจทางหลวงแล้วค่ะเราทราบมาว่าภารกิจอื่นๆที่ตำรวจทางหลวงเองก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเช่นจิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของจิตอาสาของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นมีวิธีการดำเนินการหรือว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับผม อย่างเช่นที่กล่าวไปนะครับเรื่องเรามีห้องพักฟรีนะครับในจุดบริการหน่วยทางหลวง205หน่วยบริการนะครับ ส่วนจิตอาสาที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เวลาเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆนานานะครับเช่น น้ำท่วมที่เชียงรายนะครับล่าสุดตำรวจทางหลวงแล้วก็ออกไปช่วยอำนวยการความสะดวกใน เรื่องการจราจรนะครับทำแผนที่เส้นทางเลี่ยงต่างๆนะครับรวมถึงการจัดชุดจิตอาสาในการแจกข้าวกล่องนะครับน้ำดื่มนะครับพอน้ำลดเนี่ย เราก็จะมีการระดม จิตอาสาต่างๆนานาเนี่ยไปช่วยในการทำความสะอาดฟื้นฟู นะครับพื้นที่ที่ประสบภัยนะครับจะมีอย่างหลายๆเหตุการณ์นะครับอย่างเช่นเราช่วยนำขบวน รถพยาบาลนะครับหรือว่า
ค่ะ
รถขนส่งอวัยวะ
อืม
ต่างๆนานานะครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการจราจรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ช่วยอย่างมันบางเรื่องต้องใช้ความเร็วนะครับในการเดินทางหรือว่าแม้กระทั่งการช่วยเหลือสัตว์สุนัขหมาแมวบนท้องถนนเนี่ย
เพราะว่าอย่าง ค่ะ สุนัขหมาแมวด้วย
ใช่ครับเราก็มีใครช่วยใช่ครับผม
บนทางหลวงใช่ไหมคะ อ๋อ
เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า มันสร้างความประทับใจให้แก่
ประชา
ผู้คนใช่ครับผมโดยเฉพาะผู้ที่รักสัตว์
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเรามีการดำเนินการทั้งการดูแลพี่น้องประชาชนบนท้องถนนหรือว่าในส่วนของภารกิจหลักๆในการช่วยอย่างภารกิจการนำส่งต่ออวัยวะที่ต้องใช้ความเร็วในการอำนวยความสะดวกก็จะเป็นการเปิดช่องทางการจราจร
ใช่ครับ
และอย่างอุทกภัยที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะท่านผู้การเราจะเห็นว่าจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจหรือว่ากองบังคับการตำรวจทางหลวงในส่วนนี้ของกองบังคับการตำรวจทางหลวงจิตอาสาที่ลงไปช่วยเรื่องของอุทกภัยนั้นมีการดำเนินการแล้วก็วิธีการที่มีการวางแผนในขณะนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างช่วงประสบเหตุเนี่ยเราก็จะมีรถยกสูงนะครับแล้วก็
ค่ะ
รถที่ช่วยน้ำท่วมต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยขนของนะครับ ออกจากพื้นที่ประสบภัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี จิตอาสาเช่นอย่างที่กล่าวไปนะครับ การนำส่งเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนานานะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกรถต่างๆที่จะ จิตอาสาอื่นที่จะเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอย่างช่วงน้ำลดเราก็จะมีการเข้าไปทำความสะอาดฟื้นฟู
อืม
นะครับพื้นที่ประสบภัยครับผม
ค่ะก็มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆด้วย
ใช่ครับ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุครับผม
อ๋อ ค่ะถือว่าเป็นภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เกิดอุทกภัยของตำรวจทางหลวงด้วยนะคะและทีนี้สำหรับเรื่องของการแจ้งเบาะแสล่ะคะท่านผู้การถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอยากจะต้องการติดต่อข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของช่องทางของตำรวจทางหลวงประชาชนจะสามารถดำเนินการติดต่อหรือว่าดูเบาะแสหรือว่าการดำเนินการช่องทางติดต่อการติดตามข้อมูลข่าวสารนี้ได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ ช่องทางแรกเลยคือตำรวจทางหลวงเรามี เพจ Facebook นะครับตำรวจทางหลวงนะครับมีผู้ติดตามกว่า 500,000 คนนะครับ
อืม
ก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาครับที่ น่าสนใจหรือว่าเพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนที่เกี่ยวกับตำรวจทางหลวงเรานะครับ
ค่ะ
รวมถึงการอัปเดตการจราจรต่างๆโดยที่มีการติดขัดนะครับมีการไลฟ์สดนะครับ
อ๋อไลฟ์สดลงในเพจ Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถ inbox เข้ามาแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาได้นะครับ
ค่ะ
และอีกช่องทางหนึ่งคือเรามีศูนย์โทรศัพท์ฮอตไลน์ของเราคือ1193นะครับสามารถโทรหาเราได้ตลอด24ชั่วโมงครับทุกเรื่องครับ
ค่ะถ้าเกิดประชาชนขับรถไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอยากจะขอความช่วยเหลือในเหตุกรณีต่างๆ
ครับผม
ประสานตำรวจทางหลวงที่1193ได้เลย
ได้เลยครับผม
ค่ะ
ยินดีรับใช้ตลอด24ชั่วโมงครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเนื่องในวันตำรวจอยากจะให้ท่านผู้บังคับการนะคะฝากถึงตำรวจแล้วก็พี่น้องประชาชนเนื่องในวันของวันตำรวจปี 2567 นี้ค่ะ
ครับก็ตำรวจทางหลวงนะครับขอเป็นกำลังใจให้ พี่น้องตำรวจทั่วประเทศนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับขอให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็มีความสุขในการทำงานนะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ ขอให้เป็นกำลังใจให้ตำรวจทั่วประเทศนะครับในการทำงานนะครับ ตำรวจทางหลวงขอยืนยันว่ามีความพร้อมในทุกมิตินะครับในการจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบเต็มที่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นมีการเอาใจใส่ดูแลพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนบนเส้นทางทางหลวงทั่วประเทศรวมไปถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามเมื่อเกิดภัยนะคะหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆตลอด 24 ชั่วโมงค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้การมากนะคะขอบคุณค่ะ